บักคิงคอง Black Edition โคตรหล่อ งวดผ่อนสำบายกระเป๋า 6,000 บาท เงินเดือนเริ่มต้น 12,000 บาทก็ออกได้ครับพี่น้อง มา จัดให้ครับสำหรับนิสสันนาวาร่า NP 300 Black Edition ตัวท็อปบักคิงคองนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก นี่ งามๆเลยพี่น้อง FC จ๋า แม็กเป็นแม็กอัลลอย ยางเก่าแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเอายางใหม่ออกไปนะครับผม ซื้อมื้อนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าพุ้นล่ะครับ กุมภามีนา 2569 พี่น้องเบิ่งรถ นี่ เปิดได้แคปกว้างขวาง ไอ้มองพี่ครับ บอลล่องมันเสียเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอามาใส่ให้ แต่พี่น้องเบิ่งพื้น พื้นเดิมหมด บ่มีตัดตอน บ่มีตัดต่อนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด หุ้มเบาะหนังให้นำนะครับ บ่มักอยากได้แบบเดิมๆ ถอดออกบ่มีแนวยากครับ ไมล์ 130,000 โล 6 เกียร์ 6 สปีด จอกล้องถอย แอร์หลังมีมาพร้อม พี่น้อง FC นะครับ เป็นรถแบรนด์รอง แต่ว่าเป็นตัวท็อป แล้วกับฟรีดาวน์ งวดผ่อน 6,000 ผ่อนสำบายกระเป๋านะครับ มีโรลบาร์แต่งหล่อๆพร้อมนะครับ กันชนท้ายมีมาพร้อม จอกล้องถอยมีมาพร้อมนะครับ สวยงาม สีแดงแรงฤทธิ์ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ สิถูกสิแพง เอาแดงไปก่อนเนาะพี่น้องนะครับ ไมล์ 130,000 โลนะครับ กุญแจรีโมท ปุ่มพุชสตาร์ท นี่เห็นบ่ เลขไมล์ 130,000 โล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอีกต่างหาก โอ้ย รถอีหยังคือมางามแท้เนาะ ได้โตท็อปนะครับ รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับ ถ้าซื้อตัวท็อป อย่างเช่น X Series หรือว่า Z Edition หรือ TRD นะครับ ของอีซูซุกับโตโยต้าเนี่ย รุ่นเดียวกันปี 18 เนี่ย เจ้าก็สิผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 9,000 นะครับ แต่นี่เป็นแบรนด์รอง เจ้าผ่อนสำบายสำบายแค่ 6,000 บาทพอนะครับ พี่น้องมาเบิ่งห้องเครื่อง อ้าว กระจกมันแตกเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเด้อ นี่ ร่องแก้มซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมนะครับ เครื่องเดิมโรงงาน ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS สติกเกอร์ มก. เดิมครบ สวยๆ งามๆ นะครับผม 379,000 บาท ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้นะครับ เป็นกำลังใจเสี่ยยะนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันง่ายๆ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้ เสี่ยยะขวัญใจคนจนครับ รับชมอยู่จากจังหวัดอีหยังแน่ คอมเมนต์ทักทายกัน รายงานโตมานะครับ อยู่จังหวัดอีหยังนะครับ มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอีหยังจะให้ นอกจากมอบรถสวยๆ ให้พี่น้อง FC เอาไปใช้ทำมาหากิน ก่อนอื่นก่อนใด สวัสดีครับ